หรือว่าคุยกันต่อ
กล้องถ่ายอลวนจะจกตากันละ
บีนเทกองซะ
ตามันก็จะลอยขึ้นข้างบน
ไปหานอน งานแม่งก็เยอะอยู่แล้ว
ผู้กินกลับ
ฮะผู้กินกับผู้กินกับ ผู้กินตอน
เรียมมาสิ
ไม่ให้
แล้วกูจะทำยังไงล่ะทีนี้
ถือไว้ไงทำทรงนี้
ไหนเอาไฟมาสิ ลูกหมีหน้าย้อนแสง ต้องตบไฟ
โอ้
<laughs>
ทรงนี้มันคือทรงประจำตัวเรา โอ้แบบลืมไหมห้องกับมิวสิกใจจะขาด
ไม่ลืมค่ะ
โอ้ไฟช่วยได้จริงนะเนี่ย โคตรสว่าง
ใช้งานได้จริง
ใครเพิ่งซื้อมา
นี่คุ้มไหมเนี่ยอ้าวไหน ไหม
ยังไปซื้อมาจากร้านไหนเนี่ย
เจอจะแพงอยู่ดิ
อัน นี้ก็ใช้ได้นะคะ
โอ้โอ
สวัสดีค่ะพี่แชมป์กูก็จะอยู่อย่างเงี้ยกูจะแบบเนี้ยแล้วก็จะเห็นมึงอยู่มุมนึงแล้วก็พี่เขาอยู่อีกมุมนึงเห็นไหม
ตอนนี้นะคะเรา
พี่เป็นเพื่อนหนูบอกว่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแล้วหนูก็จะคัดพอคัดแล้วพี่ค่อยออกมาค่ะโอเคนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านแชมป์นะคะ เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
มายืนทางนี้ก็ได้ลูกหมีมาทางนี้
ไปยืนตรงนั้นได้ไหมใกล้ๆกัน
ข้าวขาหมู
เดี๋ยวคัดกันค่ะ ก็เดี๋ยวให้รัวก็คือไม่ต้องยังไม่ต้องมีพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไฟกดลงนิดนึงได้ไหมคะโอเค เคลียร์เสียงนะคะ5 4 3
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านแชมป์แล้วค่ะของร้านกันดีกว่าค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
เออ ใช่แล้วก็ฉันก็จะคัดแล้วก็ให้พี่เขาออกมา
โอเค
โอเคเอาใหม่
พี่บอกพี่นะ